หน่วยงานอัปสราซึ่งเป็นหน่วยงานผู้ดูแลนครวัดของกัมพูชากำลังศึกษาความเป็นไปได้สำหรับการเพิ่มราคาตั๋วเข้าชมนครวัดซึ่งปัจจุบันมีราคาค่าเข้าที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่คล้ายกันในประเทศอื่นๆรองผู้อำนวยการหน่วยงานอัปสรากล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าได้มีการอภิปรายเรื่องนี้กับกลุ่มข้าราชการและผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องถึงวิธีการที่จะขึ้นราคาตั๋วเนื่องจากราคาตั๋วค่าเข้าปัจจุบันอยู่ในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะเดียวกันในประเทศอื่นๆซึ่งนอกจากนครวัดในนั้นยังมีปราสาทบายนและปราสาทบรรทายศรีซึ่งเป็นปราสาทหินที่ถือได้ว่างดงามที่สุดในประเทศกัมพูชาด้วย ในขณะที่หน่วยงานอัปสราอยู่ในระหว่างการพิจารณาในเรื่องการกำหนดราคาที่ไม่แพงเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งจะช่วยลดผลกระทบที่มีต่อการท่องเที่ยวได้ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยากจะเข้าไปชมนครวัดจะต้องจ่ายเงินค่าเข้า 20 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 650 บาทต่อ 1 วัน 40 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,300 บาทสำหรับการเดินทางเข้าไป 3 วันและ 60 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,950 บาทสำหรับตั๋ว 1 สัปดาห์ ด้านประธานร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนของภาคการท่องเที่ยวกล่าวว่าถ้ามีการปรับราคาสูงมากเกินไปนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็อาจจะเปลี่ยนไปเที่ยวที่อื่นๆที่มีราคาถูกกว่าได้ อย่างไรก็ตามหน่วยงานอัปสราระบุว่าปีที่แล้วสามารถจำหน่ายตั๋วเข้าชมได้กว่า 2 ล้านใบยอดขายเพิ่มขึ้นจาก 57 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,840 ล้านบาทในปี 2013 เป็นเกือบ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,940 ล้านบาทในปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามสส.พรรคฝ่ายค้านของกัมพูชารายหนึ่งกล่าวว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นราคาตั๋วเข้านครวัดในปัจจุบันเพราะเป็นราคาที่ยอมรับได้สำหรับคนทั่วไปอยู่แล้วและไม่แน่ใจว่าหน่วยงานอัปสราปกปิดตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติผู้เข้าชมนครวัดที่แท้จริงหรือไม่เนื่องจากหน่วยงานอัปสรารายงานว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ90%ที่เข้าชมนครวัดที่ซื้อตั๋วแบบเพียงเข้าชม1วันเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วการจะเข้าชมนครวัดที่มีขนาดใหญ่มากแบบนี้ควรจะใช้เวลา3วันกว่าที่จะชมครบทั้งหมด ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ช่วงนี้ไปดูผลฟุตบอลนะฮะ